โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JulinZee นะครับผม วันนี้ก็อยู่กันในเกม ARK Survival อีกเช่นเคยนะ ก็ไม่รู้ว่า EP ที่เท่าไหร่แล้วจำไม่ได้ <laughs> เพราะแต่ว่ามาหลาย EP มาก ขอให้สนุกนะ ขอให้รับชมให้สนุกแล้วกันสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดไลค์นะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนิดนึงนะ โอเคสำหรับวันนี้เรามีแพลนอะไรกันนะ ที่คิดไว้ในหัวเนี่ยนะ ก็คือ วันนี้เราทำการจับเจ้า dire wolf ก็คือเจ้าหมาป่าที่มันอยู่เมืองหิมะนั่นเองนะ ต่อเนื่องจากการจับเจ้า ช้างแมมมอสเลยแล้วกันนะโอเค แต่วันนี้เราจะไปจับเจ้านั่นกันหวังว่ามันคงจะหาไม่ยากนะ เอาละก่อนอื่นเลยสำรวจบ้านนิดนึง ทุกตัวจะอยู่ดีมีสุขนะ โอเคนั่นก็ดี นกใครล่ะเนี่ย อ๋อ นกใครก็ไม่รู้นะเอ้านี่ไง เอ้ามีเจ้าของมันอยู่ด้วยนะสิคุณทาซานนะ ไม่ตายสิ คุณคือใคร คุณเป็นใครอย่างนั้นเหรอคุณทาซานนอนอยู่ตรงนี้มันจะดีอย่างนั้นเหรอตากลมตากฝนเอาแหละ ไปนอนในบ้านก่อนก็ได้ไปนอนใต้ถุนก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเขาล็อกอินเข้ามาเขา ออกจากบ้านไม่ได้โอเคนอนใต้ถุนตรงนี้แหละเอาละขอให้โชคดีนะคุณทาซาน เอา แล้วนี่นกใครอีกแล้วเนี่ย Owner X Gamer เจ้าของคือคุณ X Gamer อย่างนั้นนะเอาแล้ว นี่เหรอเจ้าของอยู่นี่เหรอโอ้โห ไม่ตายสิคุณ X Gamer คุณมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย เจ้านอนตรงนี้ได้นะผมว่ามันมีหลังคาด้วยโอเคโอเคสงสัยจะมาแบบว่าพักนอนกลางคันเดินทางมาเหนื่อย นั่นแหละ ก็ขอโชคดีแล้วกันนะทั้งสองคนโอ้ให้ตายสิมันใกล้จะมืดแล้วเอาละยานพาหนะวันนี้ขอเป็นเจ้าอาเจนทวิตัวนี้เลยแล้วกันนะก็เดี๋ยวเราเอาแมมมอสไปตัวหนึ่ง ไปเป็นการ์ดให้เราสัมผัสได้เลยว่า ถ้าเราตายเราจะ มีมันคอยช่วย โอเคไป เอาละบอกเลยภารกิจวันนี้น่าจะหาไม่ยากเมื่อหมาป่ามันเพราะว่ามัน drop แบบว่าทั่วไปอะนะก็ จะหาไม่ยากเอาละเดี๋ยวเราก็ไปเจอกันที่เมืองหนาวเลยแล้วกันนะจะได้ไม่เสียเวลาของเราแหละเอาละขออนุญาต time skip <laughs> จูบเลย คือจะบ้า เอาละขออนุญาตตัดเข้าสู่เมืองหนาวเลยแล้วนั่นเห็นไหมมันเต็มไปหมดเลยนะหมาป่านะตายสิแต่มันเป็นตอนกลางคืนน่ะการออกล่าตอนคืนในเมืองหนาวนั้นบอกเลยว่ามันไม่ใช่ความคิดที่ดีสักเท่าไหร่อะนะ เอาล่ะเดี๋ยวเราขอทำการแคมป์ที่นี่สักคืนหนึ่งแล้วกันนะเอาล่ะขออนุญาตพักบนภูเขาลูกนี้แล้วกัน บนเขาสูงน่าจะ ปลอดภัยไม่มีอะไรมารบกวนนะเอาละขอค้าเป็นเจ้า sleeping bag ตัวก่อนเลยแล้วกันนะโอเควางไป วางไม่ได้อะ ไม่ตายสิเดี๋ยวเราเก็บมาดีกว่า หาที่ใหม่กัน โอเคเราเจอที่ใหม่สักทีนะก็ตรงนี้ก็น่าจะได้อยู่มั้งนะเดี๋ยวลองวางก่อน วางแคมไฟได้ไหม โอเควางแคมไฟได้ด้วยอนุญาตปักหลักก่อน เอาแหละเดี๋ยวเราน่าตัดไปตอนเช้าเลยแล้วกันนะวางข้างบนนี้ขอซ่องก่อนเลย เฮ้ย ตัวอะไรวะน่ะสัตว์ยักษ์เหรอวะจะบอกนะว่ามันคือกีก้าแน่เลย ชัดเลยน่ะโอเค มันถึงเวลาที่เราจะ ย้ายถิ่นฐาน แหยมกับใครก็ได้แต่อย่าไปแหยมกับกีก้าผมบอกเลยเอาละ มาย้ายที่กันเถอะ แปลกๆแหละตรงนี้ ไปมอส เอาชีวิตมาทิ้งบอกเลย เอาเดี๋ยวระหว่างนี้เราก็ขออนุญาตเดินทางกันแบบแต่เช้าตรู่เลยนะเวลา 3:50 นะก็ น่าจะมองอะไรต่ออะไรเห็นอยู่นะ แต่เว้ยตรงนี้มี ว่ามีอยู่นะ เลเวลอยากดูเลเวลจัง70 130 leader เป็น330หรอ โอเคงั้นเอาไปก่อนแล้วกันนะ130ยังไม่ตอบโจทย์เราสักเท่าไหร่ ไงจะอีกหนึ่งแกล้งละ แต่เจ้าใครเป็น leader อย่างนั้นเหรอ หายไปไหนวะอ๋อเล็งไม่ตรงอ่ะ170 leader ดีเลย จอดบนภูเขานี้เลยได้ไหม เอาละขออนุญาตเลยแล้วกันนะขอล็อก target ก่อน leader คือตัวไหนโอเค leader คือตัวสีขาวหลังน้ำตาลนะ กระตุกไปหนึ่งที โอ้โหเข้าไปแต่ปาดานะ เอาละขออนุญาตลงไปบูเดี๋ยวก่อนอื่นเลย หาเตียงไว้ก่อน นะมอสเตียงมันเยอะจัง เอาละกันเพื่อไม่ให้เราตายอะนะ เอาละเดี๋ยวขออนุญาตลงมา บูระห่ำกระหน่ำมันเลยแล้วกัน โอ้ยมันเยอะเกินไปไหมก่อน เหลียว มันเยอะเกินไปจริง เราใช้เทคนิคในการจับมันแล้วว่ะ โอเคมา เดี๋ยวเฮ้ยมันขึ้นได้ ปักปักละปักปักมันขึ้นได้ไงก่อน ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่ เฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ เฮ้ยอาเจนอยู่บนหัวอีก อยู่กับกู โอเค อาเจน เจนมานี่ ปาติปาติ จะตายแล้ว เดี๋ยว แต่มันสามารถมันขึ้นได้ไงก่อน เฮ้ยแต่มันสามารถคีบได้เอ้าอย่างนี้ก็ easy เลยดิ ขอแบบว่าบูแบบเดี่ยวเดี่ยวได้ไหม เลเวล20อ่ะ ไปเอาละขออนุญาตทำการลดจำนวนประชากรก่อนแล้วกันนะ ตอนนี้110นี้170โอเค ไอ้น้ำตาลมานี่ ไอ้น้ำตาล คิดไม่โดนอ่ะ ปลามอนน้ำตาล น้ำตาลทรายแดง ตาย เจนตัวนี้มันขวางทาง นี่ตาย โอ้ตรงนี้มีอีกหนึ่งฝูงว่ะ อุ้ย
A few moments later.
โอเคตัวนี้180 ข้างล่าง170โอเคขออนุญาตจับ2ตัวนี้เลยได้ไหม โอเค เสนอหน้ากันเข้ามาบอกเลยว่าโดนแน่มึงโดนกูแน่2ตัวนี้เนี่ย ขออย่าหลับในน้ำพอ เป็นพอเฮ้ยขึ้นได้เฉย งง ตรงนี้ขึ้นไม่ได้นะสิ เฮ้ย อยู่เฉยอยู่เฉย โอเคอยู่เฉย ตรงนี้เป็นไง มองไม่เห็นอ่ะ เจอแน่โอ้ยโดนนะ มันโดนอยู่นะ เดี๋ยวมันตกเขาหายไปแล้ววะ นี่ไงเอาไปกิน โดนจังจังโดนจังจัง ต่างต่างไหมโอ้ยไม่โดนตรงนี้เดี๋ยวไม่โดน ปังปัง ปลาดุ้ง จ่าดุ้งจ่าดุ้งไหมล่ะฮะ เข้าไปที่200ดอก หนี หนีกันเลยทีเดียว ยังไง จริงหรือหนีหลอกทำไมไม่บอกกัน เฮ้ยตัวนึงอ่ะ เฮ้ยมันโดนหลามงับนั่นน่ะ เดี๋ยว ไปช่วยมันก่อน ว้าวว้าว ว้าวช่วยกันด้วย มา โอเค เกี่ยวมันมาได้ละ อาเจน ขวานพังว่ะมันหัวใจมันเยอะจัง มาดิ มาดิ ตายหนึ่ง อยู่บนนี้มันนี่นะไม่น่าอะไรแล้วมันมาแล้ว โอเคไปไหนละ นกมึงอย่าบินดิวะ มันทำไมมันหนีอ่ะ ไม่เข้าใจเลย ตัวตรงนี้มันจะสลบแล้วอ่ะตัวนึงอ่ะ ตรงนั้นเหรอ โอเคตัวนั้นแหละ ลงมาบู๊เลยแล้วกัน มันจะไม่มีตัวอะไรเห็น มันหนีมันหนี โอเคสลบหนึ่ง เยี่ยมเหลืออีกหนึ่งตัวก็คือตัวนั้น เอาละ เหลือตัวเดียวโอเคบอกเลยภารกิจฟองเราวันนี้มันต้อง คอมพลีทแล้วปะ มันอยู่อะไรตรงนั้นอ่ะ กลัวมันหลับในน้ำว่ะ เดี๋ยวเราต้องดักมันต้อนมันไป อย่าออกทะเลสิกลัว จับหมาป่าแม่ง วุ่นวาย จริงๆนะ เอาละลงตรงนี้แหละมึง เอาละมาคุยกันหน่อย ปัง ยังไง เอาหนีเลยเจอไป200 200จังหวะนี้ อย่าหนีลงน้ำ เรียบร้อย ก็ไปดักหน้ามัน เอาละวิ่งหนีฉันสิ เจ้าหมาครวก ปัง ไม่หลบเหรอโอเคหลบเมือดหลบเมือด เรียบร้อยอะนะ แล้วก็หวังว่ามันจะไม่โดนตัวอะไร ง่าไปกินซะก่อนนะ โอเคตรงนี้มีหมูป่าที่เหมือนจะเป็นมิตรกับมันเดี๋ยวเราคีบหมูป่าได้ไหม หมูป่ามันหลบว่ะ เอาละ คีบมา ไม่ได้ว่ะเดี๋ยวล่อไปไกลดีกว่า ตามมาตามมา โอ้โหหมูป่ามันเยอะจังวะ ไปดีกว่า เอาล่ะเดี๋ยวเราตัดภาพมาตอนที่ได้ เจ้าหมาป่าของตัวนี้กันเลยแล้วกันนะ โอ้มันจะอยู่ครบ โอเคไปละเจอกันตามสคริปต์เอาละเจ้า dire wolf โอเค ได้มาแล้วหนึ่งตัวนะเป็นเจ้า dire wolf ว่าอะไร deer ใช่ไหม แด น่าจะอ่านว่าแดปะ dire wolf โอเคขออนุญาตขี่เจ้าหมาป่าเลยแล้วกันนะครับ โอเค สุดยอดไปเลยขออนุญาตตบไปที่แองกี้ตัวนี้ กัดทีทีกัดรัวๆกัดตัวตัวกัดตัวมัน ขออนุญาตก่อนเลยแล้วกันนะเกิดมาก็ต้องสู้ดิเรามันเป็นนักสู้อยู่แล้วนะ อ่ะโอ้โหทุบเข้ามาได้อ่ะโอ้โห เอาละมันใกล้แล้ว โอเคตายไปซะ เอาละเจ้าแมมมอรีเกาของฉัน ตามมาซะ เราจะไปจับอีกตัวหนึ่งกันนะ หวังว่ามันคงจะได้แล้วนะเอาละตัวหนึ่งน่าจะอยู่ข้างล่างแถวๆนี้ไหม อ๋อนี่มันอะไรอะปลากระเบนแมงกะพรุน โอเคได้มาละ น่าจะอยู่แถวๆนี้สิ เดี๋ยวหายไปไหนแล้วอ่ะ อ๋อนี่ไง ว้าวขาวกับขาวอ่ะ อ๋อจะเป็นคู่ผัวเมียนะ จะดีมาก โอเค ได้มาอีกหนึ่งนะเป็นเจ้าตัวนี้ใครเป็น leader โอเคตรงนี้เป็น leader นะเราจะขี่เจ้า leader กันแล้วกันปะ Let's go โอ้ยแล้วข้างหน้าเป็นฝูงหมาป่าอีกหนึ่ง เอาดิรออะไรอะ จัดมันเอาสั่งแล้วโอเครุยได้ลูก Let's go let's go let's go วับ วับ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  โอ้กูหอนเป็นเหมือนกันเอา งำมัน กูมากับใครกูมากับแมงนะแมงมอสอ่ะ งำงำ ทีเดียวบอกเลยว่าขิดนะเอาหมับหมูป่ายังไม่หมดเหรอ โอ้ยกัดยกอ่ะกัดยกกันเลยทีเดียว นัวโอ้ยนัวนัวจัดเลย โอเคเดี๋ยวขออนุญาตเดินทางกลับบ้านเลยแล้วกันนะโอเคเดี๋ยวเราจะอ้อมเขาตรงนี้ไป เลยแล้วกันนะดูจากสภาพแมปแล้วโอเครับทราบ แล้วก็น่าเป็นหมูป่าอีกหนึ่งตัวหมูป่าอีไรแมนเทรียหรือเปล่าไม่รู้นะ ง่ำ ง่ำแง่ม ง่ำแมมมอสแมมมอสช่วยหน่อย สวยสวยจุดๆ บอกเลยมึงเจอแมมมอสกูงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดอะกระเด็นหมดอ่ะ พับหมด เอาละขออนุญาตอัพไปที่ damage stamina เล็กน้อย เอาละเดี๋ยวตัวนี้ก่อน โอเค โอเค damage เราเหลือเฟือแล้วอ่ะไป เดินทางกลับบ้านกันดีกว่า โอ้ยแล้วมันยังไม่หมดอีกเหรอ สักทีเถอะ โอเคหมด อ๋อและหลังจากที่เรานั้นโอ้โหได้เดินทางกันแบบอ้อมเขามาโคตรไกลเลยสุด เราก็เห็นพื้นที่สีเขียวสักทีนะ เอาล่ะขออนุญาต แว้นเลยแล้วกันนะตรงนั้นก็มีแต่พวกหมูป่านะก็ขออนุญาตตัดภาพมาตรงนี้เลยแล้วกันนะ เอาล่ะขออนุญาตเดินทางกลับบ้านผ่านช่องเขานี้อีกหนึ่งช่องนะ ว่าเราจะหวดกระแรดไหว อาจจะไม่ไหวว่าแม่งเยอะเกินไปนะถ้าอยู่ตัวเดียวก็น่าลุ้น เฮ้ยไอหมู ไหม้แล้ว โอ้ passive แล้วไปกลับ มาเร็ว ไปฆ่าเร็ว มันไปตีแรดอะไรวะ โอเคตามมานะตามมา โอ้แล้วเจ้าน่าจะเป็นเซเบอร์ตูดเอาเลยเอาตูดมันเอาตูดมัน งำโอ้แล้วมาสองอย่างนี้มาเลยวันวันวิทนี้คนละตัว ฝากด้วยฝากด้วย เจ้ามาสุดยอดว่ะเดว แล้วข้างหน้าเป็นเหมือนทะเลาะอะไรกันไม่รู้ขอรู้อยากรู้อยากเห็นขอด้วยคนแล้วกันนะ งำงำ งำใกล้แล้วมันใกล้แล้วโอเคไปละหนึ่ง เดี๋ยวอีกเอาไอหมูมาจากไหน ไหมมาจากหมูมาจากไหน โอเคไป เงา เงา คาโนทอรัสมันวนเอามัน สายเปิดเลยเจ้าน่ะ งำงำงำคาโนก็คาโนเหอะ งำงำขาโอ้ยเสือ อุ้ยเดี๋ยวตัวนี้กูแปลกๆแล้วเนี่ย เดินมันเหลือครึ่งหนึ่งแล้ว โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนตัวดีกว่าเดี๋ยวมาขับตัวนี้ เฮ้ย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 แปลกๆงำ ช่วยแล้ว เดี๋ยวมึงก็ตายแล้วกูจะโหดแต่โหน โอเค เฮ้ยตัวนี้มันเกือบจะตายแล้วอ่ะโอเคเดี๋ยวขับตัวนี้ก็ น่าจะแดงไปหน่อยก็ขออภัยแล้วกัน เดี๋ยวดูแมปก่อนนะเราถึงไหนกันแล้วเนี่ย นี่เรายังมาไม่ถึงครึ่งทางของการกลับบ้านของเราเลยให้ตายสิ หวังว่าทางข้างหน้าจะไม่ โหดร้ายกับเรามาก ไหนข้าขอลองฝีมือเจ้าหน่อยดิเจ้า leader เอามาหน่อย ทุบ ไอแมวเอ็มไอ้นี่ ตายไปแล้วเหรอเปิดตาแป๊บเดียวเองอ่ะเจ้าใช้ได้เลยนี่หว่า เอาแหละเจ้าลูกตุ้มนี้ ลูกกระตุ้ม เอามันเอามัน เอามามันหดแล้วเดี๋ยวช่วย อุ้ย เอา ตีไม่ได้อ่ะ เซิร์ฟอีกแล้วเซิร์ฟดี <laughs> ตอนนี้เวลามันสู้ใครไม่ได้มันจะหดโอเคปล่อยมันไปแล้วกันนะเดี๋ยวเวลานะ เอาละเราต้องใช้เส้นทางที่ต้องบอกว่าต้อง save เลือดที่สุดนะดูเลือดเราสิ เหลือแต่นอเดียวเอง ตาม โอเคเดี๋ยวลงตรงมาตรงนี้ เอาละขออนุญาตตัดออกจากป่านี้แบบ High Speed เลยแล้วกัน ให้เร็วสิเพื่อน โอเคมีอโลด้วยอ่ะอโลมันมา3ตัวเราอาจจะสู้ไม่ไหวว่ะโอเค ตามมาให้ติดนะอย่าได้ทำการพลาดนะแต่เสี้ยววินาที มันหมายถึงชีวิต โอเคกระโดดมาเลยโว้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 บาริโอนิกบาริโอนิก อย่านะอย่าเห็นกูนะอย่าเห็นกูนะอย่าเห็นกูนะ มันโหดมากถ้ามันอยู่ในน้ำ ถ้าเองมันอยู่บนบกมันก็แค่ตัวกรวกอ่ะมาดิ นั่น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  กูเห็นมึงกูเห็นมึงไป แล้ว leader ของผมโอ้ เอามัน ต่อให้อยู่ในน้ำเลยสู้เขานะคุณ leader จากฝูงของฉัน ทีเดียวเท่านั้นบอกเลยไป ออกไปกันเถอะแล้วข้างหน้ามีแรปเปอร์ แรปโยแก๊งสายสามซ่าเหรอสามเกลอปะเนี่ย สามเกลอกูขิดไปแล้วหนึ่งตัวหายไปไหนก็ไม่รู้หายสาบสูญ แรปหวัดดี เดี๋ยวไปอุ้ยดอก1,200เลยเหรอแรงจัดเลยนะ อ้าวแรปเปอร์ได้ไหม งำ งำ ถึงจะไม่ใช่ leader นะตัวนี้จะบอกเลยว่าแรงจัดประหลัดบอกอ่ะ เฮ้ยคาโน่ ไล่ควิด ไปช่วยแกลี่เร็วเราคือฮีโร่ I am hero ข้าลอยแล้ว ลอยแล้วลอยจริงลอยจริงลอยจังงำงำแตก โอเคไปกันเถอะ ตรงนี้น่าจะลงไม่ได้ว่ะเดี๋ยวถอยหลังแป๊บ ต้องหาทางลงที่ดีที่สุด โอเคตรงนี้ เดี๋ยว save เลือดหน่อย โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันเอาของกูไปแล้ว ฆ่ามัน โอเค โอเคมันเอาอาเจนกูไปดีนะกูไม่เสียนกน่ะ โอเคปะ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  อ๋อ เฮล ไม่แล้วอย่าหอนอย่าเพิ่งมาช่วยกูก่อน มึงจะหอนจะเปรี้ยวเร็ว เฮลเฮลช่วยกูด้วย อ่ะ อย่า วิ่งรันเลยมันเกิดอะไรขึ้น นวดจะจัด นวดจะจวดน้ำขึ้นใครไม่รู้อะ ไอ้ยี่ไปก่อนโอเคปะเดินทางกันต่อกลับบ้าน เราจะพยายามเลี่ยง เขาเรียกว่าอะไรนะ ป่าโกงกลางแล้วกันนะเพราะว่าอันตรายสุดเลย ไอ้เพโกมาสัตว์แปลก ไอ้ขี้ขโมยนะ เฮ้ยทีเล็ก ทีเล็ก วิ่งวิ่ง อย่านะ มันตามไม่ทันมันตามไม่ทัน วิ่งเร็วเลยวิ่งเร็วเลยวิ่งเร็วเลย เดี๋ยวต้องขึ้นตรงนี้ตรงนั้นเป็นป่าโกงกลางไม่ดีเท่าไหร่ ต้องงูอีกโอ้ มาทันไหมโอเคทีเล็กเลเวลเท่าไหร่อ่ะ150นะสวยนะเลขอ่ะ เลเวลสวยเลยอ่ะแต่ว่า มันไม่ใช่เป้าหมายของเราในวันนี้ โอเค เอาแหละสู่ทางกลับบ้านของเรากันเลยดีกว่าเอาละเอ้ยข้างหน้าเหมือนจะมีตัวบาดเจ็บ ตัวอะไรบาดเจ็บเราต้องซ้ำ ง่ำ คือหอยทาก โอ้ยแล้วข้างหน้าเป็นบอสใหญ่แห่งป่าดงดิบมีถึง2ตัวด้วยกันอะ ขออนุญาต สักหน่อย โอ้ก็เอาหอนก่อน buff damage สักเล็กน้อยถึงปานกลางงำ งำงอมแงมงำงอมแงมงำงำงอมแงมแงม แตกหนึ่งเหลืออีกหนึ่งมันมาแล้ว เอามันเฮ้ยเอามันดิ สั่งไม่ได้ เดี๋ยวแปลกๆโอเค มางำงำคิดจะซ่า ยังไม่ถึงขั้นหรอกแบรี่โอนิกส์งั้นหรอแบรี่ เอามันเอามันเอามัน เฮ้ยอ๋อเฟียวเมีย ลีดเดอร์ขออนุญาตเสียงงำตายไปนะอุ้ยอุ้ย อ๋อแมงปอเนี่ยงำ งำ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  งำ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 อุ้ยหายอะไรเนี่ย วันนี้เราเจออะไรตรงนี้อะไรเยอะจังเลยพวกเอ็กซ์เพลโนเนี่ย ผู้ที่แข็งแกร่งผู้ที่มีอำนาจเท่านั้นที่จะสามารถ มีชัย สื่ออย่างนั้นใช่ไหม <laughs> เอาละสิ่งที่น่ากลัวก็คือคาโปซูคัส ภาวนาอย่าให้เราเจอกับมันเลยนะ เฮ้ยมันตัวอะไรอ่ะ คาโปซูคัสมาแล้ว ตัวนั้นเลย ชิบหายแล้วเอามันเอามัน โอเค เนี่ยมันเอากูหล่นเลยทีเดียว เดี๋ยวได้เจอกับมันอีกครั้งที่2 3 4เดี๋ยวนะนี่ โอเคเราต้องชิงเปิดมันก่อน ให้ตายสิง่ายดายซะเหลือเกินแล้วตัวอะไรมันกัดลูกกู เอ้ย รออะไรอะเพื่อนซัดมันดิ มันเห่าก็ซัดมัน หิวกินข้าว เห่าตีนไปกินเดี๋ยวตัวนี้จะตายเนี่ยขับไปตัวนี้ดีกว่าโอเคตามมาตามมาโอเค มาถึงจุดๆนี้ก็ไม่น่าจะมีตัวอะไรที่จะสามารถที่จะทำอะไรกับเราได้แล้วนะ โอเคครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ขออนุญาตทำการลากับ ไปแต่เพียงเท่านี้แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามาทำการดูคลิปนะก่อนไปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันเอาไว้ให้ ผมสักนิดหนึ่งนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปนะสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลากันไปแค่นี้แหละ See you again เจอกันนะ คลิปถัดไป